นายกรัฐมนตรีของกัมพูชา นวน เจีย ผู้ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตในคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมร นวน เจีย อาจรู้จักในชื่อ ลอง บุญรอด และมีชื่อภาษาไทยว่า รุ่งเลิศ เหล่าดี เป็นนักการเมืองสายคอมมิวนิสต์ของกัมพูชา เป็นผู้นำอันดับสองของเขมรแดงรองจากพล พต จนถูกเรียกกันว่า พี่ชายหมายเลขสอง หรือ พี่รอง เขาเป็นที่ต้องการตัวจากสหประชาชาติ เพื่อนำตัวไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ศาลพิเศษคดีอาชญากรสงครามกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา พร้อมกับเอียงซารี เขียวสัมพันธ์ และเอียง ธิริท ภริยาของนายเอียงซารี โดยในวันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2557 นวน เจีย และเขียวสัมพันธ์ ถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตในคดีฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมรกว่า 2 ล้านคน ช่วงเขมรแดงเรืองอำนาจ นวน เจีย หรือรุ่งเลิศ เหล่าดี เกิดที่จังหวัดพระตะบอง ช่วงที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย มีชื่อเรียกแต่แรกเกิดว่า เล้า กิมลอน เป็นชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว โดยบรรพบุรุษฝ่ายบิดาอพยพมาจากเมืองซัวเถาทางตอนใต้ของจีน สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมวัดเบญจมบพิตร จังหวัดพระนคร และศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมปริญญามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และทำงานชั่วคราวที่กระทรวงการต่างประเทศของไทย นวน เจียได้เริ่มกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศไทย แต่หลังจากนั้นไม่นาน หลังเขาทราบข่าวว่าฝรั่งเศสสังหารชาวลาวที่เรียกร้องเอกราช เขาจึงแอบหนีออกจากไทยที่จังหวัดบึงกาฬ ผ่านเข้าชายแดนลาวที่เมืองปากซัน แล้วไปรับการฝึกโดยเวียดมินในสมรภูมิเดียนเบียนฟู จนกระทั่งเดินทางถึงกัมพูชาอันเป็นบ้านเกิดในเวลาต่อมา ที่นั่นเขาได้เปลี่ยนกลับมาใช้ชื่อนวน เจียอีกครั้ง และได้รับเลือกเป็นรองเลขาธิการพรรคแรงงานกัมพูชา ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา นวน เจียเป็นผู้นำเขมรแดงเพียงคนเดียวที่ไม่ได้จบการศึกษาจากปารีส นวน เจียเสียชีวิตเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ค.ศ.
2019 ที่กรุงพนมเปญ ขณะอายุได้ 93 ปี